คุณเคยจ้องมองเข้าไปที่ดวงตาของแมวที่บ้าน แล้วเคยสงสัยไหมว่า ลึกลงไปในสายเลือดของมัน มีสัญชาตญาณของนักล่าจากที่ไหนซ่อนอยู่ วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปนับหมื่นปี สู่ทุ่งสะวันนาของแอฟริกา เพื่อพบกับต้นฉบับบรรพบุรุษของแมวบ้านทุกตัว นี่คือแมวป่าแอฟริกา African Wild Cat เมื่อมองแวบแรกเรียกได้ว่าหน้าตากับรูปร่างมันเนี่ยคล้ายกับแมวบ้านลายสลิดตัวใหญ่เลยใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าแมวบ้านเนี่ยสืบเชื้อสายโดยตรงมาจากพวกมันนี่เอง แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นความแตกต่าง แมวป่าแอฟริกาเนี่ยจะมีขาที่ยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางไกลในทุ่งกว้าง ขนของมันมีสีทรายหรือสีเทาอ่อนพร้อมลายจางๆ เพื่อพรางตัวในทุ่งหญ้าแห้งแล้ง หางของมันจะเรียวและมีวงแหวนสีดำ โดยมีปลายหางสีดำทึบ และที่สังเกตได้ง่ายคือ ด้านหลังใบหูของมันจะมีสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว บ้านของมันคือดินแดนที่แห้งแล้งและท้าทาย มันคือผู้รอดชีวิตตัวจริง ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นนักล่าสัตว์ที่สันโดษ ออกหากินในเวลากลางคืน ล่าเหยื่อขนาดเล็ก อย่างหนู นก และสัตว์เลื้อยคลาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเรานะครับ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน มนุษย์เนี่ยเริ่มตั้งถิ่นฐานและทำการเกษตร ยุงชาของเราได้ดึงดูดหนูเข้ามา และหนูก็ได้ดึงดูดแมวป่าแอฟริกาเข้ามาล่า มนุษย์เห็นประโยชน์ในการควบคุมหนู และแมวก็เห็นแหล่งอาหารที่มั่นคง ความสัมพันธ์มันจะคนละแบบกับหมาเนาะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นแบบต่างคนต่างได้ ที่ค่อยๆนำไปสู่การกลายเป็นแมวบ้านในที่สุด และข่าวดีก็คือด้วยการกระจายพันธุ์ที่กว้างขวาง ทำให้สถานะโดยรวมเนี่ยถือว่าน่ากังวลน้อยนะครับ แต่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของมันกลับมาจากลูกหลานของมันเอง นั่นคือการผสมข้ามสายพันธุ์ เพราะหลายครั้งแมวบ้านเนี่ยถูกปล่อยกลายแมวจรจัดเข้าไปผสมพันธุ์กับแมวป่าแอฟริกาในธรรมชาติ ทำให้สายเลือดดั้งเดิมเนี่ยกำลังถูกเจือจางลง และอาจค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ